ดร.อนุรักษ์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดมุกดาหาร ได้ออกมาเปิดเผยคลิปการตรวจสอบ บ่อน้ำบาดาลที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลทำการขุดจำนวนมากกว่า สามร้อยหกสิบ บ่อที่ส่อไปในทางทุจริต ซึ่งจากการตรวจสอบบ่อน้ำบาดาลที่ขุดทั่วประเทศ พบว่าบ่อน้ำบาดาลไม่ได้เป็นไปตามแบบแปลนส่อไปในทางทุจริต ทางด้านชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่วิพากษ์วิจารณ์ว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลไม่โปร่งใสและสนับสนุนให้มีการตรวจสอบและเอาคนกระทำความผิดมาลงโทษด้วยค่ะ หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปดังกล่าวทำให้ประชาชนเห็นความจริงว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลทำการขุดบ่อไม่ตรงตามแบบแปลนทำให้มีประชาชนเข้าแสดงความคิดเห็น และมีการรับชมและแชร์คลิปมากกว่า สามจุดสาม ล้านวิว
แก้ไม่ได้หรอกครับแก้ไม่ทันหรอกทั้งประเทศมีหลายเป็นหลายพันหลุมอ่ะ ปีหนึ่งอ่ะร่วมพันพันหลุมอ่ะ
อ้าวผมผมขุดดินผิดกฎหมายเหรอ
ตัวผมเนี่ยอนุญาตให้ขุดไม่ได้
อ่าถ้าไม่อนุญาตเดี๋ยวผมขุดเองแล้วผมขุดเองแล้วผมผมรับผิดชอบเองดีกว่า
ถ้าท่านขุดตำรวจก็ต้องจับท่านนะ
จับเรื่องอะไรอ่ะจับเรื่องอะไรผมขุดดินครับ
ทำลายทรัพย์สินทางราชการนะท่าน
ตรงไหนมันมันไม่โดนมันไม่โดนคอนกรีตเอาวิศวกรผมชี้แจงก่อนดีกว่า
ผม
มันต่อไปมันราคาถูกลง
เดินหน้าตรวจสอบก็นี่ไงผมก็ทำแต่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมร้องไว้ว่าทำผิดแบบมาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ปปชมุกดาหาร ยังไม่นัดผมไปตรวจเลยแต่ตรวจจุดแรกแล้วเห็นแล้วว่ามันผิดอีกสี่จุดยังไม่นัดไปตรวจทางปปชมุกดาหารบอกว่าเดี๋ยวจะนัดผมไปตรวจพร้อมกันอีกทีนึง แต่เดี๋ยวนี้ประชาชนตรวจสอบให้แล้วส่งเข้ามาแล้วส่งมาก่อนล่วงหน้าแล้วไปขุดขุดดูเห็นท่อสีฟ้าๆก็คือไม่มีปูนเท ข้างบ่อแก้ไม่ได้หรอกครับแก้ไม่ทันหรอกทั้งประเทศมีหลายเป็นหลายพันหลุมอ่ะ ปีหนึ่งอ่ะร่วมพันพันหลุมอ่ะ ขุดมากี่ปีผิดแบบมากี่ปีล่ะเสียหายงบประมาณต่อประเทศชาติเท่าไหร่ ตอนนี้ประชาชนส่งเข้ามารู้สึกมันมีเว็บไซต์หนึ่งตั้งขึ้นมาแล้วก็ส่งเข้ามา ประชาชนให้ความร่วมมือตรวจสอบนี่ส่งเข้ามาประมาณ สามสี่สิบ แห่งแล้ว คือไปขุดดูแล้วไม่มีคอนกรีตเทลงไปหกเมตรไม่มี ผิดแบบทั้งประเทศผิดมานานแล้วด้วย การก่อสร้างของกรมน้ำบาดาลที่บอกว่าดีกว่าเอกชนทำดีกว่าทุกอย่างทำเขียนแบบไว้ดีมากครับแต่ไม่ได้ทำตามแบบตอนหลังเราถึงจะมารู้ในเรื่องนี้ผมจะได้ยื่นให้ศาลฎีกาได้พิจารณาไต่สวนเพิ่มเติมในประเด็นนี้ต่อไป เพราะว่ามูลเหตุจูงใจพบแล้วว่าเป็นความจริง ผมต้องการให้ประโยชน์สาธารณะมันเกิดขึ้น ถ้าราคานี้เนี่ยถ้าทำตามแบบนี้ผมโอเค ผมจะไม่ร้องต่อเลย
มาตรฐานของกรมที่ถูกต้อง ข้อบ่อจะซีลด้วยปูนซีเมนต์ป้องกันสิ่งปนเปื้อนลงสู่น้ำบาดาล
แบบมาตรฐานของกรมน้ำบาดาลเนี่ยก็จะมีคอนกรีตกรุข้างบ่อเนี่ย อันนี้คือเป็นหัวใจของบ่อที่จะทำให้น้ำเนี่ยไม่มีการปนเปื้อนจากน้ำผิวดิน
ท่านก็ยืนยัน
เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนายอนุรักษ์ลงพื้นที่ตรวจสอบ ปรากฏว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลก่อสร้างผิดแบบมาตรฐาน อีกทั้งยังซื้อวัสดุในราคาที่แพงกว่าท้องตลาดมาก เปรียบเทียบราคา ซัมเมอร์ส กรมซื้อ หกหมื่นห้าร้อย บาท ราคาตลาดอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท เครื่องปั่นไฟ กรมซื้อ ห้าหมื่นสองพัน บาท ราคาตลาด สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ในฐานะสสและกรรมาธิการ นายอนุรักษ์เดินหน้าตรวจสอบเรื่องบ่อน้ำบาดาลที่เข้าข่ายทุจริตอย่างต่อเนื่อง รวมกว่า สี่ ปีแล้ว ในขณะที่การทุจริตในกรมทรัพยากรน้ำบาดาลยังมีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สามารถติดตามรับชมคลิปอื่นๆผ่านทาง Facebook YouTube TikTok ดรอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม